อาการของรถนะครับที่ไฟ รูปแบตเตอรี่มันโชว์เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับมันไม่ดับนะครับ เราเร่งเครื่องมันก็ไม่ดับนะครับ มันเกิดจากตัวของไดชาร์จนะครับมันมีปัญหาอย่าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ต้องไปซ่อม ในระบบของตัว ไดชาร์จนี่ครับตัวไดชาร์จรถที่เป็นแบบของวันนี้ก็คือ Toyota Vios นะครับตัวนี้เป็น Gen สอง แล้วนะครับ อาการของ ไฟรูปแบตเตอรี่มันโชว์เนี่ยเป็นทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยนะครับ ในระบบของรถยนต์เนี่ยมันจะมี ตัวสตาร์ทและก็ตัวที่ ปั่นไฟเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่นะครับ ตัวที่มันสตาร์ทก็คือเขาเรียกว่าไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทจะทำงานครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องทำงานอีกเลยนะคือพอเครื่องยนต์ติดเครื่องปุ๊บ ไดสตาร์ทจะหยุดการทำงาน นะครับ ส่วนไดชาร์จเนี่ยจะทำงาน ทันทีที่เครื่องยนต์ติดเครื่องนะคือตัวที่ผมกำลังถอดอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าไดชาร์จนะครับหรือว่าอัลเทอร์เนเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ เป็นตัว ชาร์จไฟเข้าไปเก็บในตัวของแบตเตอรี่นะครับเพื่อจะทำการสตาร์ทในครั้งต่อไปที่เรา ดับเครื่องแล้วเราจะสตาร์ทนะครับ อาการที่ว่านี่ก็คือไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะมันเกิดจากสาเหตุของตัวไดชาร์จมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็น แผงคัตเอาท์นะครับที่มันเป็นบ่อยๆนะครับที่เจอบ่อยๆก็คือแผงคัตเอาท์ แผงไดโอดนะครับและอาการนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ คำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือ เอาเวลาไดชาร์จ มันเสียหรือไฟมันโชว์เนี่ยเรายังใช้รถได้อีกไหม คำตอบคือใช้ได้นะแต่ว่า ประสิทธิภาพของรถเราเนี่ยจะ drop ลงไป เยอะเลยนะครับอย่างเช่น เวลาเราขับ อัตราเร่งแซงเนี่ย เราจะทำได้ไม่ดีนะครับเนื่องจากว่า ตอนที่เครื่องยนต์ทำงานเนี่ย มันจะต้องใช้ไดชาร์จเนี่ยครับ เป็นตัวจ่ายไฟให้กับในระบบของ ระบบไฟของเครื่องยนต์นะครับ อันดับสองคือถ้าเราเปิดไฟหน้าไฟหน้าเราจะ ไม่สว่างนะจะเริ่มแบบหรี่ลงไปเรื่อยๆนะ drop ลงไปเรื่อยๆ อันดับสามนะครับ แอร์เราจะไม่เย็นนะแอร์จะเริ่มไม่เย็นแล้วนะครับเพราะว่า พัดลม ระบายความร้อนเนี่ยมันจะทำงาน ไม่เต็มที่ทำงานเอื่อยๆนะครับ และอันดับที่สี่นะ พวก กระจกไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์ภายในรถเนี่ยเราจะเริ่ม ทำงานมีปัญหาลงไปเรื่อยๆนะครับ และพอถึงขั้นวิกฤตเลยก็คือ รถมันจะดับนะครับ นั่นคือสิ่งที่ ตัวไดชาร์จนะครับมีผลกระทบต่อเครื่องยนต์ คันนี้เนี่ย ถ่านไดชาร์จมันมันหมดนะครับ ตัวแผง ไดโอดเขาเปลี่ยนมาแล้วนะอันนี้แผงไดโอดเปลี่ยนมา เดี๋ยวผมก็จะทำการ เปลี่ยน ตัวถ่านนะครับถ่านไดชาร์จดูนะครับ ว่าการทำงานของตัวไดชาร์จเนี่ย ถ้าถ่านมันหมดเนี่ย ตัวไฟ แบตเตอรี่มันก็จะโชว์เหมือนกันนะครับเพราะว่าในระบบของ ตัวไดชาร์จเนี่ยมันจะมีคัตเอาท์นะครับเป็นตัว บ่งบอกว่าตัวไดชาร์จเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะต้องบัดกรีมันออกนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนถ่านมาแล้วนะครับ สิ่งที่ทำให้ ตัว ไดชาร์จมันไม่ทำงานนะครับอย่างที่ผมบอกนะก็จะมีหลักๆเลยนะครับก็คือแผงไดโอดนะครับ นี่คืออาการยอดฮิตของ เขาเรียกว่าไดตะกร้อเนาะไดตะกร้อนะคือมันรูปร่างมันเหมือนตะกร้อใช่ไหมก็เลยเรียกไดตะกร้อนะครับ ตัวแผงไดโอดนะอันดับแรกอันดับสองก็คือถ่านนะครับ อันดับสามเนี่ย จะเจอ น้อยหน่อยก็คือ ตัวคัตเอาท์นะคัตเอาท์นะ คัตเอาท์ที่ เป็นตัวที่มี ปลั๊ก ตัวเมียนะฮะ ปลั๊กตัวผู้ตีโทษทีนะเพราะปลั๊กตัวเมียต้องเสียบเข้าไปเสียบสายไฟเข้าไปนะฮะที่มีสี่หลักนะครับนั่นแหละครับ ตัวนั้นก็จะมีไฟ นะครับไฟ ไฟตรงนะไฟเปิดสวิตช์แล้วก็ สัญญาณเข้าไปที่ตัวของ ในระบบ ของไดชาร์จนะฮะแล้วก็ ไฟหลอดนะอันนี้ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือถ่านไดชาร์จที่ มัน จะต้องเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะมันจะมีขนาดที่ยาวมากนะฮะ อันเดิมมันสั้นๆนะคือมันแตะเข้าไปไม่ถึงกับหัวคอมของไดชาร์จมันก็เลย ไม่สามารถป้อนไฟเข้าไปนะเพราะว่า โดยหลักเลยนะฮะคือมันจะมีถ้าเป็นรถสมัยก่อนเนี่ยมันจะมี ไฟเข้าไป ตรงหลักของ ตัวคัตเอาท์นะฮะแล้วก็คัตเอาท์มันก็จะจ่ายไฟมาที่ แปลงถ่านนะครับแปลงถ่านข้างหนึ่งก็จะไปลงกาวนะครับหลักการก็คือพอมันชาร์จ แบตเตอรี่มีความจุเต็มแล้วเนี่ย ตัวกาวตัวนี้ก็จะถูก ยกเลิกโดยแผงคัตเอาท์นะ แผงคัตเอาท์พอยกเลิกปุ๊บมันก็จะมีไม่มีไฟจ่ายลงไปที่ หัวคอม ของไดชาร์จนะ มันก็จะไม่เกิดการสร้างสนามแม่เหล็กไปตัดกับ สนามแม่เหล็กที่อยู่เปลือกข้างนอกนะครับ ไม่สามารถปั่นไฟเข้าไปใน ตัวของแบตเตอรี่ได้นะครับนั่นคือหลัก ง่ายๆนะครับ พอ ถ่านมันหมดปุ๊บมันก็เหมือนกับว่ามันถูกตัดการทำงานไม่มีไฟเข้าไป ในระบบ ของตัวไดชาร์จนะครับ มันก็จะ มีการโชว์เพราะว่าแรงดันไฟที่ออกมาเนี่ยมันต่ำนะหรือว่ามัน ไม่มีแรงดันเลยนะเพราะว่ามันไม่มีการผลิตไฟฟ้าออกมานะครับมันก็เลย ทำการ ไฟโชว์ที่หน้าปัดนะครับ ถ้าเป็นรถที่เป็นสมัยใหม่นะครับเป็นอย่างเช่น Honda นะ Honda ตัวใหม่ๆนะพวก Accord Turbo อะไรเนี่ยครับ พวกนี้เนี่ย มันเป็นแคนบัสนะครับ มันจะรวนไปหมดเลยนะฮะคือเปิดแอร์นี่ก็ เปิดแอร์ก็ไม่ทำงานนะครับ พวงมาลัย power ก็จะหนักอะไรประมาณนี้นะรวมทั้งเครื่องยนต์สั่นขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบที่เป็นสมัยใหม่ขึ้นมานะครับ ตัวตัว Vios เนี่ยยังเป็นกึ่งกึ่งนะยังมีกึ่งกึ่งอยู่นะครับยังไม่ถึงขั้น แคนบัสเต็มตัวถ้าแคนบัสเต็มตัวก็จะเป็นพวก Benz บี เอ็ม นะพวกนี้เป็นแบบระบบ เต็มระบบเลยนะครับ คือถ้าระบบใดระบบหนึ่งมันมีปัญหาเนี่ย มันจะ ปิดกั้น แทบจะทุกระบบเลยนะมันเหมือนกับว่า เราจะต้องนำรถเข้าไปที่ศูนย์บริการทันทีเลยนะเราไม่สามารถใช้รถได้นะครับ อันนี้ถ้าเป็น รถ รุ่น จะจะเปลี่ยนถ่ายเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็ยัง เป็นระบบที่ กึ่งใหม่กึ่งเก่าอยู่นะครับมันก็ยังปล่อยให้การทำงานของเครื่องยนต์ทำงานได้ฉะนั้นเวลาไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับไม่ว่าจะเป็น Vios ไม่ว่าจะเป็น Camry นะ เอ ซี พี สี่สิบ นะ เอ ซี พี สามสิบ หรือว่า Toyota Fortuner นะครับเป็นเครื่องเบนซินดีเซลนะหรือว่า D-Max นะพวกนี้ก็ยัง ทำงานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็ ทำการใส่เข้าไปนะสรุปก็คือ อตัวของไดชาร์จที่มันมีปัญหานะไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะอย่าเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ อายุของแบตเตอรี่เนี่ย ไม่ไม่แน่เสมอไปนะ บางคันเนี่ยอยู่ได้ถึง ห้าหก ปีนะ เออผมก็งงเหมือนกันนะแต่บางคันเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณปีครึ่งนะบางคันก็อยู่ได้ประมาณสองปี บางคันก็สามปีนะ สรุปง่ายๆนะถ้า ถ้าฟังคนขายแบตเตอรี่ก็จะอยู่อายุสองปีนะแต่ถ้า บำรุงรักษาดีๆนะฮะระบบไดชาร์จเราดีๆนะ ถ้าน้ำในแบตเตอรี่เราอย่าให้ขาดเนี่ย มันก็จะเกินสองปีนะอาจจะสามปีบางคันห้าปีนะอันนี้ผม test โดยการถอดขั้วแบตนะง่ายๆโดยการที่เราไม่มีเครื่องมือเราก็ถอดขั้วแบตนะแต่ผมมี ทั้งมิเตอร์แล้วก็มีแอมแปร์มิเตอร์นะในการ test นะครับหลังจากนั้นผมก็จะไปดู ตรงหน้าปัดนะครับว่ามันดับหรือเปล่านะครับถ้าระบบของมันทำงานเต็มที่เนี่ยมันจะดับหมดเลยนะครับ พวงมาลัยของเราก็จะกลับคืนสภาพเดิมแอร์ก็กลับคืนนะเย็นเหมือนเดิมนะระบบแสงสว่างก็มีความสว่างเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาของ รถที่ไฟรูปแบตเตอรี่โชว์นะครับอย่าเปลี่ยนแบตเตอรี่นะถ้าไม่ได้ดูคลิปนี้นะ ก็คืออมันเกิดจากตัว ไดชาร์จมันเสียนะก็ ขอบคุณมากมายนะฮะในการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ออกความคิดเห็นใต้คลิปนะครับผมเอาความคิดเห็นของพี่เพื่อนๆนี่แหละมาทำเป็นคลิปนะครับ ขอบคุณมากมายในการรับชมสวัสดีครับผม